You a fool's gold. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ ได้ Beyblade มาครับเป็นยังเป็น Beyblade อยู่เหมือนเดิมนะ แต่เป็น Beyblade ยุคแรกๆรุ่นแรกๆนี่ เป็นเต่าคะนองครับ Beyblade MS เป็นโลหะนะครับ ตัวมันอะ ตัวเป็นโลหะ ดูกล่อง สภาพกล่องก็เกือบจะ 100% นะครับ มีข้างนี้บุบเข้ามาหน่อย อันนี้สั่งมานะ ราคาก็500กว่าบาท ถ้ามีโค้ดส่วนลดก็จะถูกกว่านี้ เต่าคะนองแบบในการ์ตูนเลยครับ นี่ชุด part ข้างใน มีตัวชุดเนี่ยมันไม่เหมือนของรุ่นไหนเลยนะ รุ่นเมทัลก็ใช้ไม่ได้ ยิ่งรุ่นใหม่ๆขึ้นมานะยิ่งใช้ไม่ได้เลยครับ ไอ้พวกเบิร์ดอะไรนะใช้ไม่ได้เลย เข้าไม่ได้เลยครับ เมทัลที่ว่าเล็กแล้ว เจอไอ้ตัวนี้เล็กลงไปอีกตัวชุดมันอะ แล้วก็ตัวชุดมันจะหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ คือมันจะไม่เป็นตัวล็อกแบบ Beyblade รุ่นใหม่ๆอ่ะรุ่นใหม่ๆมันจะเป็นตัวล็อกแบบหมุน หมุนแล้วล็อก ถ้าหมุนมาทางนี้ จะเป็นหมุนซ้ายน่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ หมุนมาเงี้ย ใช่ป่ะไม่รู้จำไม่ได้ละแต่มันจะเป็นแบบหมุนล็อกอะตัวใหม่ๆอะ แต่อันนี้ มันจะ กดลงไป กดดังกึบ กดล็อก ดึงก็ไม่ออกนะ ต้องหมุน แล้วให้มันดีดออกมา ว่าผมใส่ผิดแน่เลยเนี่ย เลย เดี๋ยวแพ็คเข้ากล่องใหม่อีกทีนึง อันนี้ผมแกะออกมาเช็คแล้วนะ นี่ครับหมุนซ้ายหมุนขวาได้ แล้วก็ ชุดนี้เนี่ย บอกตรงๆนะครับ เอามาสะสมดีกว่า ไม่ควรเอาไปชุดเล่น เพราะว่าอายุมันเยอะแล้วอะ มันผลิตมาขายตั้งแต่ปี 2003 อะ เนี่ย แล้วก็อันนี้มันคือสายชุดนะครับ สายชุดแท้จากกล่องเลย แกะออกมาแล้ว ดียังไม่กรอบ ส่วนมากของแท้มันจะไม่ค่อยเสียครับสายเนี่ย มันจะเหนียว น่าจะเป็นพวกพลาสติก ABS อ่ะ มันจะเหนียว และตัวล็อกเบเบด มันก็เป็นแบบบิดล็อกนะครับ บิดล็อกที่ แน่นเลยแหละถ้า ไม่เคยล็อกนะถ้าแบบมาเดิมๆแกะจากกล่องนะ เดี๋ยวจะให้ดู ว่ามันบิดล็อก แน่น แล้วก็ยากขนาดไหนนะครับ ถ้าบิดไม่ดีเนี่ยหักเลยนะ ต้องเข้าใจด้วยว่าอายุของเนี่ยอายุมันเยอะ มัน ไม่ควรเอาไปเล่นแล้ว เพราะว่า พลาสติกมันเริ่ม เปราะบาง เสื่อมตามกาลเวลา ข้างในมันก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่แหละคือตัวชูดมัน อันเล็กนิดเดียว สติกเกอร์เนี่ยเกือบจะไม่เหนียวแล้วนะแต่ยังพอแปะอยู่ ยังพอแปะได้อยู่ครับ ถ้าทิ้งไว้อีกสัก ปี2ปีนะสติกเกอร์ใช้ไม่ได้แน่ อันนี้ผมไม่ได้แปะนะครับให้พวกเนี้ย อันนี้มันเป็นสติกเกอร์ใสที่มันแปะโชว์ไว้ในกล่อง สติกเกอร์จริงอยู่นี่ แล้วก็สติกเกอร์ใสอีกชุดหนึ่ง ที่แปะตัวเบเบดเนี่ย มันจะมีอยู่ แกะให้ดูดีกว่า ในชุดมันก็จะมีคู่มือครับ มีคู่มือมีสติกเกอร์ ดูกล่องกล่องจากใสๆเริ่มเหลืองแล้วเนี่ย ในกล้องน่าจะดูเห็นอยู่เนี่ยขอบๆเริ่มเหลืองแล้ว มันต้องกี่ปีแล้ววะตั้งแต่ปี2003อะ ไอ้สติกเกอร์พวกนี้เนี่ยผมมาติดใหม่นะครับเนี่ยมันอยู่ในแบบนี่เนี่ยอยู่ในสติกเกอร์เนี่ยเอามาติดแล้วตอนแรกไม่มีติดมา นี่ คล้ายๆในการ์ตูนเลย ไม่เหมือนกัน 100% แต่ก็คล้ายๆ เริ่มติดไม่อยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาเทปใส ปิดทับแม่งอีกที ไม่งั้นก็ต้องรอให้กาวมันเสื่อมอะแล้วก็ล่อนออกมา แล้วก็ เอากาวอะ ลูดทางหลังไม่ก็เทปกาวสองหน้าครับแปะ แล้วก็ ติดเข้าไปใหม่ ของเก่าจริงนะครับ ของแท้เก่าจริง แท้มือหนึ่งอ่ะ ค้างสต็อก นี่ อันนี้เป็นติ๊กเกอร์ใสที่ติดกับตัว เบเบด นี่ก็เป็นคู่มือนะครับ คู่มือหรืออะไรไม่รู้ น่าจะบอกวิธีการใส่อะ แต่อันเนี้ยคู่มือแน่นอน นี่คู่มือภาษาญี่ปุ่น มีแนะนำ ทุกอย่างถ้าอ่านออกนะ <laughs> ถ้าอยากอ่านก็ลองสั่งมาดูครับแล้วก็แปลเอา ใน Shopee นะครับถ้าอยากได้กันนะ นี่คู่มืออันนี้คู่มือติดสติกเกอร์ หมายเลข1เนี่ย สายใส่ไปด้านหลัง หมุนขวาหมุนซ้าย เดี๋ยวเรามาดู ตัวเบเบดดีกว่า เดี๋ยวเก็บก่อน ตัวเบเบด ก็ จะมีอยู่4อย่าง 4 ชิ้นที่ประกอบเข้าด้วยกัน มีฝาด้านบนเนี่ย เรียกว่าอะไรไม่รู้ เรียกภาษาบ้านๆแล้วกัน ฝาด้านบน ตัวเบเบด แล้วก็ ตัวเหล็กถ่วง อันนี้ driver มัน ตัวหมุน อันนี้เป็นชิป ฝาครอบ ชิปเต่าคะนอง อุ้ย เนี่ยครับที่ผมบอก ระวังมันหักก็คือ ตัวล็อก ชิปกับ driver เนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะต้องสวมเข้าไปแบบนี้ สวมเข้าไป สวมลงไปปุ๊บแล้วมันจะต้องบิดล็อก เนี่ยบิดล็อกแบบเนี้ย โอ้ยกล้องไม่โฟกัสว่ะ บิดล็อก นี่บิดแบบนี้ แล้วมันจะเข้าล็อกมันจะหนีบไอ้เนี่ยสองตัวเนี้ยอยู่ และถ้าแกะกล่องมาใหม่ๆนะครับมันจะแน่นมากเลย ตัวล็อกอันเนี้ย เนี่ย สังเกตใต้นี้ อันนี้ผมบิดไปแล้วนะ บิดจนขาล็อกมันเริ่มทู่ไปแล้ว แม่งเอ้ยกล่อง นี่บิดจนขาล็อกมันเริ่มทู่แล้ว มันเลยบิดง่าย ถ้าเดิมๆมาเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยขาล็อกตรงเนี้ยมันจะสูงมันจะตุงขึ้นมา แล้วก็ช่วงนี้ช่วงล็อกด้านบนเนี่ย ปลายหัวล็อกมันก็เริ่มลู่แล้ว มันเริ่มเรียบไปตาม ตัวล็อกของอันเนี้ย แต่พลาสติกทำมาดีครับถึงแม้มันจะเก่าแต่ก็อย่าไปไว้ใจมาก มันก็กรอบได้เหมือนกัน วิธีที่จะให้มันบิดง่ายๆนะครับก็ เอาคัตเตอร์เนี่ย ขูดๆให้มันต่ำๆลงหน่อย ถ้าใครซื้อมานะ เนี่ยขูดๆตรงเนี้ย ตรงเดือยล็อกเนี่ยให้มันต่ำลงหน่อยทั้งสองข้าง มันจะบิดง่ายขึ้นป้องกัน ไม่ให้มันแตกครับ นี่ก็สวมเข้าไป สวมป๊าบเข้าไป มันจะโดดขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็เอาฝาบนเนี่ยมาครอบ เข้าไป นี่ มันจะมีเล็กมีใหญ่นะครับ ในเนี้ยมีเล็กมีใหญ่เอาใหญ่เข้าใหญ่นะ ใหญ่เข้าใหญ่ป๊าบเข้าไป แล้วเนี่ยก็ใส่ชิป เต่าคะนอง ใส่เข้าไป ใส่เซต บิดยังไงวะทีเนี้ย ถ้าใครเคยเล่นก็จะรู้นะครับ แต่ถ้าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยถ้าอยากลองของเก่าๆจะไม่รู้ว่ามันจะบิดยังไง เรามาดูที่นี่ ตัวชุดมันเนี่ย ตัวชุดมันจะมี ไอ้เบ้าตัวนี้อยู่ เบ้าตัวนี้มันก็คือ ประแจครับสำหรับล็อก นี่พอดีเป๊ะเลย แล้วก็บิด ปึ๊บสุดแล้ว เอาแค่ชนนะครับนะแค่ชนสองข้าง ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่แนะนำให้เอาไปเล่นนะครับ เพราะมันเก่า หมุนมือได้ไหมเนี่ย อุ้ย หมุนมือก็ได้อยู่ <laughs> แต่โต๊ะมันลื่น เนี่ยแย่อย่างงี้ อันนี้มันซ้ายมันขวาวะเนี่ย สีแดง หมุนขวา สีฟ้าหมุนซ้าย มันมีอยู่4แบบนะครับเท่าที่เจอ แต่ตอนนี้เจอที่ขายอยู่2แบบ เต่าคะนองกับอีกอันนึงอะไรไม่รู้ เนี่ยวิธีใส่มันจะกดเข้าไปเนี่ยมันจะดังกึบแล้วดึงไม่ออกด้วยต้องชูดอย่างเดียว เอาเขี้ยวเขียวๆเขี้ยวเขียวงี้ สองฝั่งเข้ารูใหญ่ แล้วกดลงไปนี่ติดแล้ว ลองดึงดูก่อน ดูดิ ดูรุ่นเก่าๆดิ ดูมันหมุนเนี่ยครับ ผมโคตรชอบเลยรุ่นเก่าๆแม่งหมุนอย่างนิ่งอ่ะ เห็นไหม นิ่งกิ๊บ ผมชอบตรงนี้เนี่ยรุ่นเก่าๆพวกเบเบดรุ่นแรกๆพวก เมทัลพวกเนี้ย ตูดมันจะแหลมๆเรียวๆ มันเลยทำให้ ศูนย์ของลูกข่างเนี่ยหมุนนิ่ง ถ้ารุ่นใหม่ๆแล้วแม่งทำอะไรมาก็ไม่รู้ ตูดบานๆทื่อๆ หมุนไม่นานหรอก แล้วพอหมุนไปปุ๊บแม่งไปทั่วเลย ส่าย บางทีมันก็ส่ายเกินอ่ะ มันก็แล้วแต่คนชอบด้วยนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบเลยไม่ work รุ่นใหม่ เดี๋ยวลองใหม่ ตะกี้ไม่ได้จับเวลา ดึงแบบเบาๆอ่ะ ดูที่มันหมุนได้ถึงนาทีป่ะ เนี่ยรอยมันเริ่มถลอกเลยนะ พอเสียบแล้วก็ใช้งาน ผมถึงบอกว่าไม่แนะนำให้เอาไปเล่นแรงๆนะครับ มีโอกาสพังได้เลย ถ้าตัวชุดพังเนี่ย จบเลย งานเลี้ยงเลิก แล้วหาซื้อได้หรือเปล่ายังไม่รู้ตอนนี้ตัวชุดแยกอ่ะ อันนี้มีแต่ครบชุดมา ผมยังไม่เคยเจอเลยตัวชุดแบบเนี้ย เจอแต่ของเมนทัลแล้วก็ รุ่นใหม่ๆรุ่นเบิร์ดรุ่น X เจอแต่พวกเนี้ย เสียบล็อก ตัวดำๆมันจะเข้าไปล็อกกับชิป เดี๋ยว ตอนนี้มัน เดี๋ยวจับเวลาก่อนแป๊บนึง ชูดก่อนแล้วค่อยกดดีกว่า เริ่มจับเวลา เฮ้ยมึงอย่าไปทางนู้นดิ โอ้มาอย่างนี้ก็ไม่ถึงนาทีอะดิ เสือกติดขอบโต๊ะอีก เดี๋ยวเอาใหม่ เสือกไม่อยู่ตรงกลางอีก ไหล30 วิเอง แล้วใหม่ เริ่ม อย่าล่วงนะเว้ย อันนี้ดึงเบาๆนะครับ ไม่ได้ดึงแรง ยิ่งตูดเบเบดแหลมเท่าไหร่ มันยิ่งหมุนดีเท่านั้นครับ แล้วมันจะนิ่งด้วย แต่ถ้าเบเบดเป็น โลหะแบบเนี้ย มันจะมีน้ำหนักถ่วงดี ยิ่งด้านบนบานๆนะ โอ้โห ยิ่งนานใหญ่เลย น่าจะได้นะนาทีกว่าๆ ตอนนี้มันก็ นี่ครับ56แล้ว57 58 59 1 นาทีแล้วครับ1 นาที 11 วิ อันนี้ชุดธรรมดานะ ไม่ได้อัดแรง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็ไปหาใน Shopee นะ ก๊อปรูปหน้าปกไปก็ได้ ก๊อปรูปหน้าปกรูปกล่องมันเนี่ย ไปหาดูเดี๋ยวก็เจอ คลิปนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ หมดเรียบร้อย ผมติดตามการ์ตูนนะ ในการ์ตูนมันติดอย่างเงี้ย <laughs> หลังกล่องมันก็ติดอย่างนี้สติกเกอร์ เนี่ยสติกเกอร์กล่อง ติดตามกล่องมันเนี่ย ครับเราจะเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ไปละ น่าสะสมดี รุ่นเก่าๆรุ่นเก่าๆบางตัวก็แพงนะครับ ไม่ใช่ถูกๆเลย